สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวเริ่มเดินนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 64 มาแบ่งปันกัน บอกเลยนะคะ สูตรล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวเนี่ย ผู้คำนวณทำไว้ รู้สึกจะ 2-3 สูตรนะคะ แต่ก็ไม่รู้ไปไว้ตรงไหนแล้ว กองงานเพลินทึนทึกไปหมดเลยนะคะ ก็เลยจับสูตรนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยจะมาลงให้ก่อนนะคะอ่ะ เรามาดูกัน <coughs> ทานโทษนะคะ เราจะบวกเลขไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ใดมีเวลาว่างนะคะ เราจะมาบวกเลขไปด้วยกัน แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นแฟนเหนียวแน่นเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ผู้คำนวณนะคะ วุ่นวายกับการลบคลิปแต่งคลิปอะไรก็ไม่รู้นะคะ วุ่นวายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นลงสูตรให้เราล่าช้านะคะ ให้กับ FC หลายๆท่านนะคะ ล่าช้าแต่ FC ก็ยังเหนียวแน่นนะคะ ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อาจจะลงหลายคลิปเลยในวันเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นชดเชยวันที่ไม่ได้ลงนะคะ ลงหลายคลิปหน่อยนะคะ เพื่อจะไล่งานให้ครบนะคะ ทั้งสูตรบนและสูตรล่างนะคะ เป็นที่เข้าใจตรงกันเนาะค่ะสำหรับผู้ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ว่าผู้คำนวณลบคลิปเสียดายตัวเลขไม่ได้แคปไว้นู่นนี่นั่นนะคะ ตามดูเลยนะคะ กลับมาเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเหมือนเดิมลงให้ครบทุกชุดนะคะ ลงให้ครบทุกชุด ขอให้ท่านดูทุกชุดก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องงงนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขมันซ้ำๆๆๆอย่างที่ผู้คำนวณเคยบอกนะคะ ผู้คำนวณคำนวณสูตรอิงจากดวงดาวทางด้านโหราศาสตร์เป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้คำนวณปักหลักดาวดวงใดก็จะทำขึ้นไปทั้งบนและล่างนะคะ ถ้าเข้ามาบนเราก็บอกสูตรบน เข้ามาล่างเราก็บอกสูตรล่าง เหมือนที่ผู้คำนวณเคยทำเหมือนเดิมนะคะ <coughs> ที่ล่าช้านะคะตั้งหลักไม่ถูกนะคะเขาให้ปรับปรุงใหม่ผู้คำนวณก็ไม่รู้จะปรับปรุงยังไงนะคะแต่ก็พยายามที่จะทำนะคะเพราะคิดว่าถ้าเลิกไปเนี่ยคงเหงานะคะคงเหงาก็เลย เหมือนกับคนไม่มีอะไรทำเหงาแย่เลยนะคะก็เลยอ่ะทำไปเถอะนะคะ อ่ะเรามาดูนี่ดีกว่านะคะได้บริหารสมองกันไปเดี๋ยว ไม่ได้ทำนะคะอายุเยอะๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวสมองไม่ได้ใช้งาน <laughs> ผู้คำนวณก็เลยคิดว่าอ่ะทำดีกว่านะคะอ่ะ เรามาเริ่ม สำหรับผู้ที่บอกผู้คำนวณนะคะว่าเตรียมเปิดอันเพจเปิดอะไรใหม่ผู้คำนวณทำไม่เป็นนะคะแล้วก็จะให้ลูกทำให้ ก็กลัวว่าเรา จะไม่เก่งนะคะสำหรับเรื่องไลฟ์สดนะคะไม่ต้องคุยเลยนะคะผู้คำนวณทำไม่เป็นจริงๆนะคะก็ทำได้แค่นี้แหละนะคะก็ขอให้ได้ติดต่อกันนะคะกับ FC ที่น่ารักนะคะ ของร้อยสูตร เหมือนเดิมโอเคนะคะ ค่ะ พูดเยอะแล้ว เรามาทำตรงนี้ดีกว่านะคะ1บวก9เท่ากับ10 10บวก9เท่ากับ19แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0เราได้ เลขล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวอันนี้เข้ามา2ตัวนะคะเราต้องบอกว่ามา1-2ตัวเนาะเอา2ตัวมาตัวก็แล้วกันนะคะ หรือว่า2ตัวมา1ตัวเนี่ยดูตามที่ผู้คำนวณ ลงให้กันแล้วกันนะคะแล้วก็ ท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะคะ เราได้เลขล่างนะคะคือ9และ0นะคะ9นะคะ มาหลัก10 0นะคะมาหลักหน่วย ต่อนะคะ7บวก0เท่ากับ7 7บวก0ก็เท่ากับ7แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8เราได้เลขล่างนะคะคือ7และ8เลขที่ออกก็คือ8 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ8ล่าง มาหลัก10นะคะ ต่อนะคะ7บวก3เท่ากับ10 10บวก3เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4เราได้เลขล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ3และ4เลขที่ออกก็คือ3 8เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3มาหลัก10ล่างนะคะ 8บวก8เท่ากับ16 16บวก8เท่ากับ24เราก็ใส่4นะคะ4บวกอีก1เป็น5เราได้เลขล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ4และ5เลขที่ออกก็คือ9 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5ล่างมาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ4บวก5เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ14แล้วก็ใส่4นะคะ4บวกอีก1เป็น5เราได้เลขล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ4และ5เลขที่ออกก็คือ5 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5ล่างมาหลัก10นะคะ ต่อนะคะ3บวก7เท่ากับ10 10บวก7เท่ากับ17แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8เรารอผลนะคะค่ะ เราได้เลขล่างนะคะ ประจำงวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 64นะคะตัวเลขที่เราได้ไว้นะคะก็คือ7และ8เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ2ตัวล่างของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 64 นี้สำหรับสูตร2ตัวมา1ตัวนะคะจริงๆแล้วผู้คำนวณเตรียมไว้หลายสูตรนะคะเพื่อจะเอามาเปรียบเทียบนะคะว่าอันไหนจะความน่าจะเป็นจะมาเปรียบเทียบความน่าจะเป็นนะคะแต่ก็บอกตรงๆค่ะว่าของเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เลยพยายามที่จะจับคู่ชุดที่เราเคยจับนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนและทำยังไงจะให้ได้ดั่งใจผู้คำนวณนะมันจะมาหรือไม่มาผู้คำนวณไม่รู้นะคะแต่เพราะผู้คำนวณทำให้ได้ดั่งใจผู้คำนวณเพราะฉะนั้นมันก็เลยกองงานก็เลยแบบรวมกันเยอะมากนะครับก็เลยแบบ ต้องรื้อต้องนั่งรื้อทีละหน่อยละหน่อยนะคะไม่รู้ว่าตะกร้าไหนตะกร้าไหนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็เลยเอาเท่าที่ได้ละกันแล้วก็เวลามันก็ใกล้ใกล้แล้วนะคะ ทำไปเท่าที่ทำได้นะคะแต่จะขอลงหลายๆคลิปเลยนะคะเพื่อ จะไล่งานให้ทันนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรวิธีทำสูตรนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวผู้คำนวณก็ลืมอีกว่าสูตรเขาทำกันยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอสูตรใหม่นะคะ2สูตรมา1ตัว2ตัวมา1ตัวล่างเนี่ยเดี๋ยวผู้คำนวณจะนำมา ให้อีกแต่ถ้าไม่เจอก็ไล่คู่ชุดให้หมดไปก่อนนะคะ นี่นะคะสูตรของเราเราจะใช้หลักหมื่นนะคะบวกด้วย หน่วย ล่าง แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างอีก1ครั้งนะคะเท่ากับ x ตัวที่1ได้เท่าไหร่นะคะบวก1เท่ากับ x ตัวที่2นี่คือที่มาของสูตรนะคะท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะและพอมีเวลาว่างนะคะก็ลองทำดูนะคะว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้และเราได้พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ